สาม สวัสดีครับวันนี้ในการสวนสนามครบรอบ1 ปีของอสนะครับ เรามีความรู้สึกยังไงครับในการเข้ามามีส่วนร่วมในการสวนสนามนี้ครับ
ก็รู้สึก ยินดีครับ ที่มีส่วนร่วมคือ
อับดุลฮาลิมแวนาลีค่ะ
จากที่ว่าเราไม่เคย เดินสวนสนามมาเป็นระยะเวลานานนะครับ มาเดินได้เวลานานเลย
อับดุลฮาลิมแวนาลีค่ะ
เพราะว่ามาร่วมกันนะครับ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า ให้คนมาคือสร้างความสามัคคีกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ พาหน่วยไปแสดงศักยภาพให้ทางของกองร้อยอื่นได้ ทราบถึงว่าหน่วยของเรามีศักยภาพแค่ไหนอะไรแบบไหนเป็นไร ครับ แล้วตั้งแต่วันที่ซ้อมมาตั้งแต่วันแรกก็ มีความยินดีกับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
แวมาโซแวกาเดค่ะ
อ๋อครับ รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้มาเดินสวนสนามครับ
แวมาโซแวกาเดค่ะ
ได้มีญาติพี่น้องที่มาดูด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มีครูฝึกที่สวนสนาม ที่พาพวกเราได้สนามนี้ครับโอเคครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมาก ที่ครูทหารสันติสุข 407 มาช่วยฝึกให้พวกเราที่น้องอสทุกคนได้มีศักยภาพในการสวนสนามมากยิ่งขึ้นนะครับผมขอบคุณครับ
ต่อไปสมศักดิ์อายุโตค่ะ
ครับผมก็มีความภูมิใจได้สาบานธงของ
สมศักดิ์อายุโตค่ะ
กรมการปกครองครับได้ฝึกฝนได้แข็งแรงได้ขอบคุณครูหมวกแดงรบพิเศษที่สอนให้พวกเราเข้มแข็งและอดทนและมีวินัยเพิ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมขอบคุณครูหมวกแดงมากๆครับ
ค่ะก็นี่ในฐานะผู้บังคับกองร้อยที่4กองร้อยน้ำหวานนะคะ
อับดุลรามันอาแซค่ะ
ตั้งแต่ได้รับภารกิจจากการที่ว่ากองร้อยน้ำหวานเนี่ยจะมีการเดินสวนสนาม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะวอร์มทีม ก็เลย ว่าจะทำยังไงเพื่อที่ว่าให้การเนี่ยเดินสนามออกมาได้สวย เสร็จแล้วก็ได้มีรับภารกิจเพิ่มเติมมาค่ะว่า กองร้อยน้ำหวานก็จะต้องมีการร่วมแข่งขันกับอสชาย แล้วก็ให้มีการซึ่งเราจะไม่เคยมีนะคะที่ว่าจะมีพลธงผู้กำกับธงแล้วก็ผู้ช่วยธงอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนเนี่ยมันเป็นทีมเวิร์กตั้งแต่ปลัดอำเภอ
อาซาฟีอาแวบิซาค่ะ
แล้วก็อสหญิงค่ะจนได้ประสบความสำเร็จจนได้รางวัลที่3ค่ะ
อย่างก็ ตั้งใจแล้วก็ทำออกมาดี
ก็ภูมิใจเหมือนกันที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
มีชัยเจโซค่ะ
ของสมาชิกอส แล้วก็ภูมิใจที่ได้มา ร่วมพิธีสวนสนามในวันนี้ด้วย
มีชัยเจโซค่ะ
ค่ะ
เพราะทำให้การมีการสามัคคีการทำให้เกิดให้งานมันได้สำเร็จไปได้
อนันต์เจวานีค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าในการฝึกสวนสนามตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง วันจบนะคะ ก็รู้สึกว่าสนุกนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคน
มาเซหามาค่ะ
ระเบียบวินัยมากขึ้น แล้วก็มีความสามัคคีมากขึ้น แล้วก็ทำให้พวกเราจาก รักษาเวลา
มาเซหามา
ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้พวกเราได้มีระเบียบวินัยสำหรับคุณครูนะคะก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ แบบได้รับเกียรติได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ค่ะ ก็ทุกอย่างก็ ลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอยากจะขอบคุณอีกครั้งในฐานะที่คุณครู มาช่วยเรื่องนี้
อามานะอาเซค่ะ
ทำให้พวกเราตั้งใจแล้วก็สู้ไปถึงที่สุด
อามานะอาเซค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคุณครูที่เหนื่อย ให้พวกเราได้มาถึงวันนี้ขอบคุณค่ะ
งานหนักเงินน้อย ชีวิตไม่เคยปลอดภัย เพื่อแผ่นดินฉันต้อง ด้วยหัว